ครับสียางห่างๆนะครับ ให้พี่เป็นยิงก่อน ครับได้หนึ่งครับ หนึ่งตัวครับฆ่าเลยครับ หนึ่งตัวครับผม เรียบร้อย จัดไป โดยผ่านดอกลัก อีกหนึ่งตัวครับ
ใครปล่อยเด็กน้อยมาเล่นน้ำ
กับพี่ดอกลัก หลุดไม้ มุดป่ามุดดงเข้าไป
นี่ลงรถมาซองเตย จะรู้อ่ะโอ้จบวันเดอร์เนี่ย เออลองรอดว่ามันซองอ่ะโอ้จบเรื่อง
ดูว่าแมว
โอ้เดอร์ดักจบไม่รอด
ป๊อดเข้าหัวเลยนะ
ดักตัวนี้ด้วยเนี่ย
อู้ยิงแม่นมากเลย
บังเดอร์
สุดยอด ครับวันนี้ก็เช้าแล้วครับผม เช้าวันที่16วันศุกร์นะครับผมเช้านี้นะครับสรุป เช้าเลย ทั้งหมด21ตัว ครับรวมตั้งแต่เมื่อคืนด้วยนะครับผม ยิงไม่โดนเยอะมาก หนูแคระด้วย พระจันทร์ เต็มดวงครับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวไหม นี่ก็เริ่มเก็บของกันแล้วเราก็จะกลับบ้านกัน ทางนู้นก็กำลังมา ในตัวเมื่อกี้ปิดท้ายหนึ่งตัว <laughs> เป็น22ตัว
ยิงเช่ไว้ด้วยนั่น
ไซส์นี้อะเยอะมาก
ครับ ที่ผมมีที่รุ่นนี้นี่มีที่รุ่นนี้ไซนี่
ดูโอ้โห ดูครับ หนึ่งสองตัวใหญ่
จะได้ผมจากกันโอ้
สามสี่อู้ นี่ตัวที่ห้า
ครับนั่นแหละ นี่ หน้าบันไดนะเมื่อกี้นี้
บ่ ผมส่องหาอยู่ไม่เห็นแต่โคนหางนี่เห็นแต่ตรงนี้มัน ไม่ออกมาให้ยิงเลย
นั่งปุ๊บปุ๊บอยู่
หมดสภาพครับวันนี้ครับ ท่านจะไปบวชครับวันนี้วันพระท่านก็บวช
บ่บวชเด้ ได้เลย
ได้ยิงครับ เยอะมาก ผลงานพลานมือโปรครับผม ผ่านแท้ผ่านแท้แบกมาเลยครับดูครับ ถ้าไม่พักอีออมก็อะไรก็ไม่รู้นะ
หนึ่งกระโปซ่าเคยคัสกูเลยมั้ง
ขาวจั๊วะไปแล้วครับ หนูทองขาว รวมตัวกันแล้วครับ จะกลับแล้วจะกลับแล้ว6:02
โอ้แจ๊บันเตร
ได้ลงมาปรึก
ช่วยบานบันบานบัน
เพิ่มอีกสอง
โอ้ บังเกิดเดินเตรเนี่ยบันเด้ ยึกบันดุมีรุตโลรุดอกวิ่งแม่ลังเสริมแล้วก็เค้ก
ไม่ได้เพิ่มเลยใช่ไหมครับ
อาใดกระดด
ไม่ได้ไม่มีตั้วเลยอยู่นู่นเดินทั้งคืนไม่เห็นเลย
โอ ได้ฮะก็เก็บของเรียบร้อยครับผม เก็บกลับบ้านแล้ว ดับไฟแล้ว ใช้น้ำดับแล้ว
เนี่ย
รอแล้ว
นู้หลุดไปตัวหนึ่ง
เนี่ยรางนี่มันเบี้ยวตัว
โอ้ยจะไปโอนเต็งติ๊กเอง ตัวละจังมือ
คลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้กันครับผม สวัสดีครับ